ไม่เอาคาสิโน ไม่เอาคาสิโน
นะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ
หลังจากที่นางสาวแพทองธารได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนว่าตนนั้นขอน้อมรับคำพิจารณาของศาลต่อจากนี้จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งมีเวลาประมาณ 15 วันที่จะชี้แจงและจะทำให้เต็มที่ในการบอกความตั้งใจที่แท้จริงเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมายืนยันว่ามีความตั้งใจและเจตนาเกิน 100% ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคนเพื่อสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในประเทศตนมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ทำอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายคนแต่ก็จะพยายามพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ว่าเป็นความตั้งใจเกิน 100% ที่จะทำเพื่อประเทศชาติ
ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลมีเวลาประมาณ15วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% เนี่ย ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วน
ล่าสุดยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวค่ะได้เป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังอยู่แล้วใช่ไหมคะก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับท่านนายกนกน้อยในสภาที่ถูกสั่งพักปฏิบัติหน้าที่และถ้าไม่ผิดกติกาได้นั่งกระทรวงวัฒนธรรมก็น่าจะทำประโยชน์ให้บ้านเมืองได้วัฒนธรรมไทยเขาตีไก่กัดปลาชนวัวช่วยส่งเสริมหน่อยครับเอาแบบที่ท่านเคยพยายามจะสร้างกาสิโนให้ได้จนเกิดแรงต้านทั่วสารทิศถ้าเพื่อไทยยังดันทุรังจะสร้างกาสิโนให้ได้พรรคเพื่อไทยที่ผมกาบัตรเลือกตั้งให้คงจะสาบสูญไปพร้อมๆกับตระกูลเจ้าปัญหาแน่นอนครับพี่น้อง ทั้งนี้ YouTube @คาราบาวไลฟ์สไตล์ได้เผยแพร่บทเพลงเพื่อไทยกาสิโนซึ่งขับร้องโดยยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ดคาราบาวร่วมกับสุรชัยจันทิมาธรหรือหงาคาราวานและปูพงศิษฐ์คัมภีร์ความยาวประมาณ4นาทีพร้อมระบุรายละเอียดของบทเพลงดังนี้เพื่อไทยกาสิโนคือบทเพลงที่แอ๊ดคาราบาวเขียนขึ้นจากจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยต่อแนวคิดของรัฐบาลในการผลักดันร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อเปิดทางให้คาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยด้วยความเชื่อมั่นว่าการพนันไม่ใช่ทางออกของประเทศแอ๊ดคาราบาวจึงเลือกใช้บทเพลงเป็นเครื่องมือในการตั้งคำถามและส่งสารถึงสังคมอย่างตรงไปตรงมาพร้อมเชิญ2ศิลปินผู้มีอุดมการณ์ร่วมกันได้แก่หงาคาราวานและพงศิษฐ์คัมภีร์มาร่วมถ่ายทอดบทเพลงนี้ให้ทรงพลังยิ่งขึ้น เนื้อเพลงสะท้อนบริบททางสังคมประวัติศาสตร์และความจริงเชิงนโยบายผ่านภาษาที่ชัดเจนโดยเฉพาะการอ้างอิงพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงกล่าวถึงพิษภัยการพนัน เมื่อครั้งเสด็จเยือนมอนติคาร์โลซึ่งยังคงมีน้ำหนักและความร่วมสมัยมาจนถึงทุกวันนี้ปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าแต่พวกคุณกลับไม่เอาใจใส่ดันส่งเสริมการพนันเพื่อไทยกาสิโนนอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าบทเพลงนี้ไม่ใช่การโจมตีบุคคลหากแต่เป็นการตั้งคำถามเชิงหลักการว่าแนวทางการพัฒนาประเทศควรยืนอยู่บนพื้นฐานใดเพื่อไทยกาสิโนจึงไม่ใช่แค่เสียงร้องจากศิลปินเพื่อชีวิตแต่คือจุดยืนทางความคิดที่อยากให้สังคมหันมาไตร่ตรองว่าเราควรเดินหน้าไปด้วยอะไรความบันเทิงหรือความยั่งยืนโดยมีเนื้อเพลงเต็มดังนี้เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดลือกันยกใหญ่รับค่าตงมาทำให้เกิดถกเถียงกันในสภากาสิโนอันการพนันเป็นพิษคิดผิดคิดใหม่ดีไหมหนามันเหมือนหนามตำใจปวงประชากาสิโนเขมรลาวพม่ามีทั้งนั้นถ้าอยากเล่นการพนันก็ให้ข้ามไปแต่ไม่ควรเปิดบ่อนกลางเมืองไทยกาสิโนเสียงลือเสียงเล่าตกกระจายเขาคิดจะขยายหลายสาขาไปเชียงใหม่ภูเก็ตพัทยากาสิโนคงขโมยไอเดียจากข้างบ้านแล้วประเทศเรานั้นเป็นไฉนเงินบาปถูกสาปจากพนันออนไลน์กาสิโนทั้งฉ้อโกงฟอกเงินกาสิโน พ่อหลวงร.5ทรงแคลงใจเมื่อครั้งไปเยือนมอนติคาร์โลเล่นเบี้ยมันสนุกแต่ทุกโขกาสิโนทรงได้ปรารภกับกรมดำรงเพราะเล็งเห็นโทษทัณฑ์อันใหญ่โตลองนึกถึงไพร่ฟ้าติดไฮโลกาสิโนคงขโมยไอเดียจากข้างบ้านและประเทศเรานั้นเป็นไฉนเงินบาปถูกสาปจากพนันออนไลน์กาสิโนปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าแต่ผู้คุณกลับไม่เอาใจใส่ดันส่งเสริมการพนันเพื่อไทยกาสิโนคงขโมยไอเดียจากข้างบ้านแล้วประเทศเรานั้นเป็นไฉนเงินบาปถูกสาปจากพนันออนไลน์กาสิโนปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าแต่ผู้คุณกลับไม่เอาใจใส่ดันส่งเสริมการพนันเพื่อไทยกาสิโนเพื่อไทยเพื่อใครกาสิโนเพื่อไทยกาสิโน